ทำหน้าที่ของทหารทหาร วันนี้ผมยังไม่ได้ยิน การแถลง ไม่ว่าจะเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม คิดเหลี่ยมคูทางการเมืองต่อรองใช้ดิวลังกาวี ยอมไม่แต่งตั้งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เลวที่สุด ในยามที่บ้านเมือง มีศึกสงคราม ไม่ได้คิดเรื่องชาติบ้านเมืองใดๆทั้งสิ้น คิดเรื่องแต่เกมทางการเมือง เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า อยากให้เสียงนี้ได้ยินข้ามนะครับจากกองทัพอากาศ ไปยังรักษาการนายกรัฐมนตรี รวมกระทั่งทีมไทยแลนด์ ว่าเนี่ยนะครับวันนี้ เมื่อข้อตกลงที่กัวลาลัมเปอร์ มันถูกฉีกและไม่ได้รับการปฏิบัติ เราจะกลายเป็นประเทศหน้าโง่ร้อยเขาโจมตี และเขมรก็ไปฟ้องว่าเราโจมตีเขา เราจะไม่ทำอะไรไหม ถ้ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีปัญญา เดี๋ยวประชาชนจะไปจัดการกับรัฐบาลนี้ เพราะชักจะมากเหลือเกิน และที่สำคัญที่สุดพี่น้องที่รักทั้งหลาย ในวันที่สองสิงหาคมนี้ ที่เรามีการนัดหมายกัน เพื่อสำแดงพลังแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตยของชาติ หลายคนก็มีความห่วงใยกันว่า ทำไมข่าวคราวมันเงียบเหลือเกิน ผมก็บอกว่านั่นนะสิ อยากให้พี่น้องประชาชน สื่อสารมวลชนทั้งหลาย ได้เผยแพร่กระจายข่าว สงครามยังไม่ได้ยุติ เป็นไปตามที่ภูมิธรรม อันวาฮุนมาเน็ตได้แถลงไหม เพราะข้อเท็จจริง ตั้งแต่เนี่ยครับ ทำทำบันทึกข้อตกลงกันมา หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข มันก็ยิงโดยไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ผมเรียนกับพี่น้องว่า เพื่อให้การแสดงออกของประชาชนนั้นทรงคุณค่า วันนี้นะครับมาให้กำลังใจ ในส่วนกองทัพอากาศ วันพรุ่งนี้ไปกองทัพเรือ และก็ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งคนลืมเรื่องตำรวจตระเวนชายแดนไป ก็ได้รับบาดเจ็บกันหลายคน และก็วันศุกร์ สิบโมงเช้าที่กองทัพ บก วันที่สองก็เข้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ผมเรียนนะครับเป็นประการสุดท้ายว่า ทหารทั้งหลายต้องไม่ไปเป็นทาสนักการเมืองชั่ว เพราะถ้ากราบใดเนี่ยนะครับ ทหารฟังนักการเมืองที่ขายชาติ ประเทศชาติเราก็จะล่มจม เพราะฉะนั้น ในฐานะประชาชน เราก็วาดหวังและก็มีความศรัทธาเชื่อมั่น ต่อกองทัพอากาศ ที่ได้ทำหน้าที่ในยุทธภูมินี้ แต่ต้องรู้ว่าอย่างหนึ่งว่า ไม่มีสัจจะในหมู่โจรฉันใด สนธิสัญญาใดๆที่เป็นข้อตกลงไม่ได้รับการปฏิบัติเฉกเช่นนั้น เมื่อมีการละเมิดข้อตกลง เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดมั่นข้อตกลงก็ต้องรบกันต่อไป จนกว่าที่จะยอมสงบศึกกันจริงๆไม่ใช่สงบจึก สงบศึกยอมปลอมแล้วมาไล่ยิง ทหารและประชาชนคนไทยกันอยู่แบบนี้ ผมวาดหวังว่าการทำหน้าที่ของกองทัพอากาศนะครับจะได้รับกำลังใจจากพี่น้องประชาชนโดยทั่วหน้า ประชาชนเราไม่ได้มาเรียกร้องด้วยความกระหายสงคราม หรือต้องการจะให้ฆ่ากัน แต่นี่เป็นเรื่องของดินแดนเป็นเรื่องของบูรณภาพแห่งดินแดน ที่เราจะต้องมีหน้าที่ร่วมกันรักษา พวกท่านเป็นแนวหน้าเราเป็นแนวหลัง ต่างฝ่ายต่างช่วยกันเพื่อรักษาชาติบ้านเมืองจากรุ่นสู่รุ่นนะครับเราจะส่งเนี่ยนะครับมรดกให้กับคนรุ่นต่อไป นะครับด้วยความสง่างามเช่นเดียวกับบรรพบุรุษของเรา ขอเป็นกำลังใจกับกองทัพอากาศอีกครั้งสวัสดีครับ
เรียน ผู้บัญชาการทหารอากาศและ ทหารอากาศทุกท่าน วันนี้ คณะล้อมรวมพลังแผ่นดิน คณะรวมพลังแผ่นดินมาให้กำลังใจทหารอากาศของเรา นะครับในการ ปกป้องอธิปไตยไทยและก็ชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนไทย ที่ถูกลุกรานจากอริราชศัตรูโดยเฉพาะ อริราชศัตรูระดับฆาตกรอาชญากรสงคราม ที่เขาสามารถที่จะทำร้ายทำลายได้แม้แต่ประชาชนไทยผู้บริสุทธิ์นะอันนี้ถือว่าเป็นฆาตกรอาชญากรสงครามที่เขาไม่สนใจนะกติกาต่างๆกฎเกณฑ์ต่างๆของสังคมประเทศชาติเป็น นะพวกเลวร้ายที่เราไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม ทหารอากาศและทหารหารรวมทั้งตำรวจนะผู้ที่ รักษาอธิปไตยบริเวณชายแดนนะอย่าได้ไว้ใจนะพวกนะทรราชพวกนั้นอริราชศัตรูนะที่ไม่มีมนุษยธรรมนะเขาสามารถละเมิดกฎออตตาวาละเมิดกฎ อนุสัญญาเจนีวาได้เขาสามารถทำลายโรงพยาบาลได้ทำลายโรงเรียนทำลายประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้ใช่ไหม เพราะงั้นภารกิจสำคัญของทหารหาญทุกภาคส่วนนะเราขอให้กำลังใจท่านได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะประชาชนไทยทุกภาคส่วน พร้อมที่จะเสริมหนุนพร้อมที่จะเคียงบ่าเคียงไหลกับทหารหาญทุกท่านใช่ไหม เรามีความพร้อมนะพร้อมเสริมหนุนสนับสนุนทั้งกำลังใจทั้งนะวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างนะที่ประชาชนจะเสริมหนุนกับทหารหาญได้เพราะ ภารกิจในการปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทยนั้นเป็นภารกิจที่สำคัญมากกว่าทุกอย่างใช่ไหม สำคัญมากกว่าภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สำคัญมากกว่ารัฐบาลเลวๆที่ไม่จริงใจในการปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทยใช่ไหม เพราะฉะนั้นภารกิจในการปกป้อง อธิปไตยของชาติและความปลอดภัยของประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะมีกลุ่มคนชั่วไอ้พวกคนชั่วในสังคมประเทศชาติของเราที่แทรกอยู่นั้นพยายามโจมตีทหารว่าเป็นพวกคลั่งสงคราม บ้าสงครามความจริงทหารไทยไม่ได้บ้าไม่ได้คลั่งสงครามแต่ทหารไทยนั้นมีหัวใจรักชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทยใช่ไหม ทหารไทยนั้นเสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อปกป้องอธิปไตยไทยปกป้องชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนไทยแล้วก็ปกป้องไอ้พวกเลวๆที่ด่าทหารไทยด้วยใช่ไหม ความจริงไอ้พวกนี้มันก็ไม่น่าที่จะต้องมาอยู่ในประเทศไทยหรอกมันควรจะไปอยู่ที่ประเทศกัมพูชาใช่ไหม หรือมันควรจะไปพูดบริเวณชายแดนน่ะใช่ไหม บอกว่าทหารคลั่งสงครามแล้วมันจะคุยกันรู้เรื่องเหรอกับไอ้พวกที่คลั่งสงครามคือพวกฮุนมาเซนฮุนเซนฮุนมาเน็ตและทหารชั่วชั่วของกัมพูชามันคลั่งสงครามใช่ไหม มันไม่ได้สนใจเลยปกติทหารเนี่ยถ้าจะต้องรบกันเขาก็รบกันทหารต่อทหารใช่ไหม ไม่ใช่มาทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ใช่ไหม ใครมันเป็นคลั่งสงครามกันแน่ไอ้พวกรัฐบาลและทหารกัมพูชาคือพวกที่คลั่งสงครามใช่ไหม ทหารไทยเรานั้นเป็นพวกเราเป็นผู้ที่รักชาติรักอธิปไตยไทยแล้วก็ปกป้องอธิปไตยไทยปกป้องชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนไทยใช่ไหม ไทยเรานี่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัมพูชาด้วยซ้ำ ตลอดมาเราก็เกื้อกูลตลอดมาเลยใช่ไหม แต่ไอ้พวกนี้เป็นพวกทรยศหักหลังประเทศไทยเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกอำมหิตโหดร้ายอย่างนี้ทหารหาญก็จำเป็นจะต้องปกป้องอธิปไตยไทยชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนไทยนะนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วใช่ไหม ทหารไทยเราทำได้ถูกต้องแล้ว ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ด้วยพระพุทธเจ้าตรัสว่า บ้านเมืองจะมีความมั่นคงในอธิปไตย จะมีความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนในบ้านในเมืองใดได้นั้นต้องมีทหารหาญที่เข้มแข็งและมีอาวุธยุทโธปกรณ์อุปกรณ์ที่พร้อมใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสในนครสูตรไว้อย่างนี้นะครับว่าในนครแต่ละนครนั้นจะมีความเข้มแข็งจะอยู่เย็นเป็นสุขได้นั้นจำเป็นต้องมีทหารหาญทุกหมู่เหล่าที่มีความรู้ความสามารถมีแสนยานุภาพแล้วก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมีเครื่องมือต่างๆครบพร้อมและก็มีการเสริมหนุนจากประชาชนในบ้านในเมืองนั้นอย่างเต็มที่ใช่ไหม ในนครสูตรพระพุทธเจ้ายืนยันเช่นนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทหารหาญเราทำในการปราบอริยศัตรูโดยเฉพาะระดับฆาตกรอาชญากรสงครามนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วใช่ไหม ทหารหาญท่านทำได้ถูกต้องแล้ว ประชาชนไทยมายืนหยัดยืนยันแล้วก็ให้กำลังใจทหารหาญทุกหมู่เหล่าพร้อมทั้งเสริมหนุนทหารหาญทุกหมู่เหล่านะเราจะต้องช่วยกันทั้งทหารหาญทั้งประชาชนไทยนะทั้งนะรัฐบาลถ้าไม่ชั่วเกินไปแต่ถ้ารัฐบาลไม่ทำทหารหาญและประชาชนไทยทุกภาคส่วนก็ต้องทำใช่ไหม ต้องปกป้องอธิปไตยไทยใช่ไหม ปกป้องชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนไทยใช่ไหม ปกป้องทรัพยากรของประเทศชาติเราใช่ไหม ถ้ารัฐบาลร่วมด้วยก็ร่วมด้วยถ้าไม่ร่วมด้วยทหารหาญและประชาชนไทยก็ต้องทำหน้าที่นี้ใช่ไหม และถ้าพวกรัฐบาลเลวไม่ร่วมด้วยประชาชนไทยก็ต้องร่วมมือกับคนดีทุกภาคส่วนจัดการกับรัฐบาลเลวใช่ไหม นี่คือหน้าที่ของประชาชนไทยของเรา ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารหาญทุกท่านไม่ว่ากองทัพอากาศและทุกกองทัพรวมทั้ง ตำรวจตระเวนชายแดนรวมทั้งประชาชนไทยอยู่บริเวณชายแดนนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากภารกิจของทหารหาญและคนไทยทุกภาคส่วนคราวนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำคัญที่สุดชาติเราถ้าไม่มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนในประเทศไทยชีวิตของคนไทยก็ตกเป็นทาสใช่ไหม ถูกรังแกใช่ไหม โดยเฉพาะพวกกับพวกอาชญากรสงครามใช่ไหม เพราะฉะนั้นศึกคราวนี้เรารบกับคนเลว เรารบกับคนเลวที่สุดเลวใจดำอำมหิตนะทั้งต่างประเทศและมีไส้ศึกอยู่ในประเทศด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก รวมทั้งพวกประเทศต่างๆที่พยายามแทรกแซงประเทศไทยด้วยใช่ไหม ครั้งนี้ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของคนดีทุกภาคส่วนไม่ว่าทหารหาญหรือข้าราชการหรือคนดีทุกภาคส่วนในประเทศไทยถ้าเราไม่ล้อมรวมใจเป็นหนึ่งนั้นประเทศเราเสียเอกราชแน่นอนใช่ไหม เสียอธิปไตยและประชาชนไทยก็ต้องต้องถูกเข็นฆ่าถูกข่มเหงถูกรังแกใช่ไหม ดังนั้น เราจึงมาให้กำลังใจกับทหารหาญทุกภาคส่วนทหารอากาศและทหารหาญทุกภาคส่วนรวมทั้งประชาชนไทยข้าราชการไทยทุกภาคส่วนนะต้องล้อมรวมพลังกันนะต่อต้านนะคนเลวร้ายที่มุ่งจะข่มเหงมุ่งจะ ทำลายอธิปไตยไทยมุ่งจะข่มเหงชีวิตเลือดเนื้อของคนไทยรวมทั้งไปจนถึงทำลายชีวิตเลือดเนื้อของคนไทยเราต้องร่วมแรงร่วมใจร่วมไม้ร่วมมือกันทุกภาคส่วนใช่ไหม งานนี้ใหญ่จริงๆนะศึกรอบนี้ถ้าสังเกตนะครับปิดท้ายนี้เนี่ยนะศึกรอบนี้ใหญ่จริงๆนะครับศึกรอบนี้ใหญ่จริงๆเลยนะครับเพราะว่าทั้งข้าศึกที่อำมหิตโหดร้ายบริเวณชายแดนทั้งไส้ศึกที่อยู่ในประเทศไทยและทั้งประเทศต่างๆที่นาคอยจับจ้องผลประโยชน์ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็ขอกำลังใจขอส่งกำลังใจให้กับทหารหาญทุกท่านรวมทั้งคนไทยทุกภาคส่วนครับล้อมรวมพลังกันสู้ข้าศึกเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ที่ติดตามชมการเคลื่อนไหวกิจกรรมของเราตามเครือข่ายต่างๆ และก็ขอกราบเรียนสวัสดีพี่น้องทหารอากาศทุกคนครับ ต่อไปนี้เป็นแถลงการของคณะหลอมรวมแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตยไทย สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องขอส่งแรงใจจากแนวหลังคนไทยสู่หัวใจนักรบแนวหน้า เรียนผู้บัญชาการทหารอากาศ ประชาชนคนไทย คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย ขอส่งแรงใจเพื่อผสานหัวใจความเป็นไทย ให้แก่ทหารไทยทั้งสามเหล่าทัพ และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ร่วมกันปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วยชีวิต ชาติไทยอยู่ในภาวะป้องกันประเทศจากการลุกรานจากกัมพูชา ด้วยการเปิดฉากยั่วยุเพื่อสร้างแรงกดดันให้กับทหารไทย นำมาสู่การละเมิดสัญญาออตตาวาของทหารกัมพูชา ที่ลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล จนทำให้ทหารไทยขาขาดสองนาย สถานการณ์พัฒนามาสู่ทหารกัมพูชา ได้เปิดฉากยิงทหารไทยก่อน เป็นเหตุให้ทหารไทยทั้งสามเหล่าทัพ ต้องทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยไทย เหตุปะทะกันด้วยอาวุธนานาชนิดนั้น เป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งของสถานการณ์โดยรวมของประเทศ เหตุแท้จริงแล้ว คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย เห็นว่าเกิดจากชนวนแห่งผลประโยชน์ทับซ้อนของกลุ่มบุคคลเพียงไม่กี่คน และด้วยความอ่อนแอทางการเมืองทางการทูตของรัฐบาลไทย เห็นได้ชัดจากหลักฐานกรณีคลิปเสียงสนทนาระหว่างนายกรัฐมนตรีไทย นางสาวแพทองธารชินวัตร กับสมเด็จฮุนเซนแห่งกัมพูชา อันเป็นคลิปเสียงที่กลายเป็นใบเสร็จสำคัญของเหตุการณ์ปะทะกันของทหารทั้งสองฝ่าย นำมาสู่ความสูญเสียของประชาชนพลเรือนทหารอยู่ในขณะนี้ เรา ขอร่วมกับกองทัพไทยประณามกัมพูชาและทหารกัมพูชา ที่ยิงระเบิดมาสู่เป้าหมายพลเรือน ประชาชน โรงพยาบาล บ้านเรือน ประชาชนชาวไทย อันไม่ใช่เป้าหมายทางการทหาร การกระทำเช่นนี้ถือเป็นอาชญากรสงคราม คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทย ขอส่งแรงใจ แรงสนับสนุนสู่ทหารแนวหน้า ทั้งสิ่งของข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม เครื่องใช้ต่างๆเพื่อสนับสนุนกองทัพไทย ที่แม้จะมีการหยุดยิงชั่วคราว แต่ยังต้องวางกำลังรักษาอธิปไตย ในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน อันเป็นองค์ประกอบหลักของประเทศไทยต่อไป ภัยของประเทศมีหลายรูปแบบ คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย มีเจตนาแน่วแน่ที่จะร่วมกับทุกหมู่เหล่า ข้าราชการทุกองค์กร ในการสร้างประเทศเข้มแข็ง การเมืองใสสะอาด ปราศจากคอร์รัปชัน ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการป้องกันการลุกลามจากต่างประเทศได้เป็นอย่างดี ท้ายสุดนี้ เราขอส่งแรงใจ กำลังใจ เพื่อร่วมกับกองทัพไทยในการปกป้องประเทศไทย จากหัวใจแนวหลังสู่แนวหน้า ร่วมใจปกป้องภัย นำประเทศไทยสู้ภัยร่วมกัน ขอแสดงความนับถือคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทย ครับในโอกาสนี้ก็อยากจะเรียนเชิญพลอากาศตรีพรเดชคงมั่นนะครับ เลขานุการกองทัพอากาศมารับจดหมายครับ ขอเชิญครับ ขอเชิญครับท่าน
ครับ เดี๋ยวทางนี้อันหน้าทางนี้
ครับ
กำลังใจกำลังใจกับพี่น้องรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยนะครับ วันนี้เราก็ได้นำช่อดอกไม้นะครับ มาให้กับพี่น้องทหารทหาร แล้วก็พี่น้องประชาชนก็เตรียมดอกกุหลาบมาให้กับพี่น้องทหารทุก นะครับ ก็เป็นกำลังใจ พร้อมที่จะยืนเคียงข้างกันอย่างเข้มแข็งมั่นคงนะครับ รักษาประเทศของเรานะครับ
เชิญ เชิญให้ท่าน
ก็ขอบขอบคุณในทุกกำลังใจให้กับ กองทัพอากาศกำลังพลทุกคนของกองทัพอากาศครับเราทำตามภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากกองทัพไทยครับขอบคุณครับ
พี่น้องด้านด้านเชิญเชิญด้านนี้เลยครับเชิญพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะเดินไปตรงนี้นะครับเชิญเลยครับทุกท่านนะครับเชิญเลยครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ครับพี่น้องที่มีดอกไม้อยู่ในมือนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับตอนนี้พี่น้องทหารอากาศนะครับกำลังเดินไปรับช่อดอกไม้จากพี่น้องทุกคนด้วยหัวใจที่เราจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว นะครับ ในการที่จะร่วมกันปกป้องอธิปไตยของชาติไทย บรรยากาศวันนี้ก็เป็นไปอย่างนะครับ ราบรื่นและก็มันเป็นบรรยากาศแห่งความรักความสามัคคี วันนี้เป็นที่พิสูจน์ครับว่าเรามีทหารไว้ทำไมนะครับพี่น้องครับ ประเทศ นะครับ จะขาดไม่ได้ซึ่ง พี่น้องทหารเพราะพี่น้องทหารเป็นหน่วยงานเป็นองค์กร นะครับที่ทรงพลังที่สุด ในการที่จะทำให้ประเทศชาติมีความมั่นคง ดังนั้นวันนี้ได้คำตอบแล้วนะครับว่าความสำคัญที่เรามีพี่น้องทหารทุกเหล่าทัพเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดนะครับในสถานการณ์ที่ถ้าหากมีภัยความมั่นคงมาลุกราน ครับ พี่น้องครับอย่าลืมนะครับได้ยินเสียงนี้แล้วก็วันที่สองนะครับ เรามีนัดหมายนะครับในการแสดงตนในการที่จะร่วมมือการปกป้องอธิปไตยไทยใน วันนั้นนะครับ เราจะร่วมกันแสดงพลังครั้งยิ่งใหญ่นะครับครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงถึง สามโมงอ่าขอไปถึงสามทุ่มครับ เอาพี่น้อง ใครร้องเพลงทหารอากาศขาดรักได้ วันนี้พี่น้องทหารอากาศ ไม่ขาดรักแล้วครับ ใครร้องได้เชิญเลยเชิญเลยเมื่อคืนนี้ผมร้องได้แค่ท่อนเดียวอ่าใครร้องจบใครร้องจบนะฮะ เออถ้าร้อง เอาเอาคนที่ร้องจบนะครับแล้วก็ร้องแบบอะไรอ่ะไม่ตกคีย์นะครับ
พี่อมรร้องกับผม เมื่อกี้กำลังจะบอกพี่อมรพอดี ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามใครรุกใครรามแล้วเป็นไม่ได้ ทหารอากาศองอาจขนอง ปกป้องฟ้าไทย ไตรลงพื้นใหญ่เทิดไว้สูงล้น จะอยู่หรือตายจะร้ายหรือดี ไม่เคยนายนี้ ชีวิตยอมพลีไว้เป็นเบื้องต้น ลูกทัพอากาศสามารถวิชา เก่งกล้าทุกคน แต่แปลกที่คนจีบสาวไม่เป็น จริงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ทัพบกทัพเรือตำรวจเขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมนอลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็นจริงเปล่าไม่รู้ <laughs> มองเห็นสาวๆเดินเดี่ยว จะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็น จีบสาวมันยากมันเข็น ยากเย็นกว่าขับเครื่องบิน มองส่งสายตามองหาสาวใด จะมีบ้างไหม ใครหนอมีใจรักไม่สูญสิ้น ลูกทัพอากาศองอาจ ทองขอร้องอยู่พิน ไปขี่เครื่องบินกับพี่เอาไหม ไปขี่กริพเพน กับพี่เอาไหม เป็นกำลังใจให้กับกองทัพอากาศครับสู้ๆเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยครับขอบคุณครับ
นะครับ ถ้าเสร็จภารกิจนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องขึ้นรถเลยนะครับ นะครับ
ค่ะบรรยากาศนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าสักครู่นี้นะคะ
ประมาณสิบนาที นะครับ
มีโอ้โทษค่ะ
ให้พ่อแม่พี่น้องขึ้นรถกันเลยนะครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศที่พี่น้องเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นนะคะว่า
เดี๋ยวเราก็จะ
ก็มีเป็นบรรยากาศที่ อบอุ่นนะคะพี่น้องประชาชนนะคะที่มาให้กำลังใจกับทางทหารอากาศนะคะ
ด่วนเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสื่อมวลชนทุกช่องทุกแขนงทุกแพลตฟอร์ม
อย่างน้อยๆเป็นสิ่งเล็กๆที่พวกเราทำได้นะคะในฐานะประชาชนคนไทยนะคะ
นะครับแล้วก็ พี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ
นะครับทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ
อยากจะมารวมมวลให้กำลังใจกับพวกเรานะคะหรือว่าพี่น้องทางทหารเองเนี่ยก็สามารถที่จะมารวมมวลกับ
ทุกท่านนะครับพี่ๆสนดอนเมือง นะครับแล้วก็ ขอขอบคุณ
พี่น้องได้ในวันที่สองนะคะ
นะครับพี่ๆทหารอากาศ
สองสิงหาคมนะคะ
ทุกนาย นะครับที่ร่วมกันปกป้อง
ที่เราจะมารวมมวลกันในวันที่สองสิงหาคมในช่วงเวลา
อธิปไตยของประเทศ นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่าน
ค่ะในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกานะคะตอนนี้นะคะก็ถือว่าเสร็จภารกิจของเราแล้วนะคะ
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับขึ้นรถได้เลยนะครับ
ถ้ายังไงแล้วเนี่ย
สิบนาทีนะ
ก็ไปพบกันนะคะในกิจกรรมของเราในทุกวันนะคะช่วงสี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะคะแล้วเรามีนัดพบใหญ่กันในวันที่สองสิงหาคมนะคะต้องบอกนะคะณวันนี้นี่
เป็นไงคะเนี่ย
คือประชาชนนะคะประชาชนไม่ทิ้งทหารแน่นอนนะคะ
เมื่อกี้โอ้โหพี่เอ็มที่พี่ทหารนะแทนที่เขาจะรีบกลับเข้าไปเขาอยู่ถ่ายรูปกับประชาชนนี่คือกำลังใจขอให้ทหารรบสุดชีวิตเลยนะคะ
ใช่ นี่แหละ ค่ะ
ไม่ต้องห่วงแนวหลังเราก็จะเป็นกำลังใจให้เต็มที่เลยนะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมจบแล้วนะคะพอดีว่าเดี๋ยวสักครู่จะมีเสด็จมานะเดี๋ยวเราจะต้องขออนุญาตปิดไลฟ์นิดนึงเนาะแล้วก็ไป
ลาไปแล้วนะคะ มาอยู่ตรงนู้นมาอยู่ตรง
อ่าเก็บไปละ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะว่าทหาร
พ่อแม่พี่น้องขึ้นรถเลยนะครับ
พรุ่งนี้
ก็ยังทำหน้าที่
ถ้าเสร็จ
พรุ่งนี้
นะคะ
ภารกิจแล้วนะครับขึ้นรถเลย
ไปเจอกัน
ที่ไหน
นะครับ
กองทัพเรือ
สิบนาทีนะเราก็จะ
กองทัพเรือนะคะเรายังมีอีก
ภาค
เคลื่อน
ที่หนึ่งนะคะ
เช้าภาคบ่าย
นะครับ
ตำรวจแห่งชาติค่ะ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้
ลาไปแล้ว
กำลังใจไปพร้อมกันนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้สองคนลาไปก่อนเจริญธรรมค่ะ
ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอขอบคุณ ทาง พี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุก